สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาอัปเดตเรื่องเมื่อวานกันหน่อยเนาะเมื่อวานเนี่ยทำลงไปนะครับก็เป็นเรื่องที่ Pop Up Store ของน้องนั่นเองนะครับที่มีคนเอาของมาให้เนาะคือในคลิปเนี่ยหลายๆคนเข้าใจกันไปว่าเขาคนนี้เนี่ยฝากของให้พี่จีซูใช่ไหมครับซึ่งแอดเห็นหลายๆคนในโซเชียลหรือว่า บนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็เข้าใจแบบนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลแรกเนาะที่พวกเราเนี่ยได้รับกันมานะครับอ่ะทีนี้แอดมีข้อมูลที่สองนะครับจากสื่อต่างประเทศนะก็แอดไม่แน่ใจว่าสื่อสื่อนี้เนี่ยเขาอาจจะแบบอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าหรือเขาอาจจะมีคนในมาเล่าให้ฟังหรือเปล่านะเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังว่าข้อมูลที่สองเนี่ยเขาว่ายังไงนะครับในส่วนของข้อมูลที่สองนะครับเขาบอกว่าคนที่เอาของมาให้ลิซ่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะเคยฝากของจากพี่จีซูไปให้น้องลิซ่าน้องลิซ่าได้รับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยตีความกันไปแบบข้อมูลแรกที่เราได้รับเพราะว่าเราเห็นถุง Dior เอออะไรประมาณนั้น แล้วก็ได้ยินชื่อพี่จีซูด้วยหลายๆคนก็เลยตีความไปว่าเอ๊ะคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะฝากของให้พี่จีซูแต่ว่าตามข้อมูลที่สองเนี่ยไม่ใช่มันคือการถามน้องเฉยๆว่าแบบเฮ้ยได้ได้รับของไหมที่แบบฝากพี่จีซูไปให้เมื่อนานมาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นข้อมูลอีกหนึ่งมุมนะครับที่มีออกมาในตอนนี้นะแต่ว่าแอดก็ต้องออกตัวล้อฟรีตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่หนึ่งกับข้อมูลที่สองเนี่ยข้อมูลไหนกันแน่ที่มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเพราะว่าแอดอ่ะก็ไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ตรงนั้นนึกออกไหมครับแต่แอดเชื่อว่าคนที่อยู่ในอีเวนต์ตรงนั้นแล้วถ้าไม่ได้อยู่แบบใกล้หรือว่าอยู่ละแวกนั้นน่ะก็น่าจะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วข้อมูลไหนมันถูกต้องเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเห็นออกไปผ่านโลกออนไลน์หรือว่าผ่านหลายๆแพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ยมันก็คือถุง Dior นั่นแหละคือมันติดแค่ตรงนั้นจุดเดียวเลยเอาจริงๆนะแอดว่าถ้าไม่มีถุงที่มีโลโก้ Dior อ่ะคือจะไม่มีข้อมูลที่หนึ่งหรือข้อมูลที่สองหรือการถูกพูดถึงออกมาเลยนะแอดคิดว่ามันก็น่าจะจบเงียบๆระหว่างการสนทนาของคนคนนี้กับกับน้องอะนะฮะเพราะฉะนั้นการที่มีถุงนี่แหละมันถึงได้มีประเด็นออกมาแบบโอ้โหหลายแง่หลายมุมซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้อมูลไหนที่ถูกต้องก็พยายามหาหลายแหล่งข่าวอะนะซึ่งมันก็มีทั้งสองแหล่งสองข้อมูลแบบนี้แหละใครที่มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ละกันนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่แอดต้องพูดเลยก็รู้สึกว่าเขาอะถ้าเปลี่ยนถุงนิดนึงอะทุกอย่างมันโอเคเลยไม่น่าใช้ถุงแบบนี้หรือว่า เขาอาจจะคิดไม่ถึงแหละเนาะเพราะว่าแบบเขาก็อาจจะไม่ตั้งใจไงเราก็ไม่รู้ว่าเขาลืมคิดไปหรือเปล่าบางทีอาจจะแบบอุ้ยตื่นเต้นได้เจอน้องตัวเป็นๆแบบคือทุกคนนึกออกไหมได้เจอน้องอะไรเงี้ยเออมันตื่นเต้นก็อาจจะแบบคว้าถุงที่มีมาก่อนหรือยังไงก็ก็ไม่รู้อะนะฮะ
อยากให้ถุงดูหรูเหมาะกับน้องเออ
เอออยากให้ถุงแบบดูแบบหรูดูเป็นแบรนด์เหมาะกับน้องหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจตนาแบบไหนนะครับแต่ว่าเขาคงไม่ตั้งใจหรอกเออประมาณนั้นแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้แอดไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่สวัสดีครับ
หรูหรา